ทำบุญวันละ 1 บาท เปลี่ยนชีวิตได้จริงหรือ ตอนที่ 8 หลายคนเคยถามว่าแค่ทำบุญวันละ 1 บาท มันจะเปลี่ยนชีวิตได้จริงเหรอ คำตอบคือ ถ้ามองเพียงภายนอกอาจไม่เห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรเลย แต่ถ้ามองเข้าไปในใจเราทุกวันที่ได้สละออกไปวันละนิด เราจะเริ่มเห็น เห็นว่าเราหยุดคิดถึงแต่ตัวเอง เห็นว่าเราหยิบเหรียญด้วยความตั้งใจ เห็นว่าเรากล่าวคำอธิษฐานด้วยความตั้งมั่น เห็นว่าเราตื่นมาด้วยใจที่อยากให้สิ่งดีๆ เกิดขึ้นในโลก การทำบุญมันไม่ใช่เรื่องของยอดเงิน แต่มันคือเรื่องของยอดใจ ใจเรายิ่งสูง ยิ่งเบายิ่งใส ก็ยิ่งพาเราไปไกล บางวันที่ใจเราเหนื่อย เราท้อ เราก็ยังหยิบเหรียญขึ้นมา เหมือนเป็นกำลังใจให้ตัวเองว่า วันนี้ฉันยังสามารถให้ได้อยู่ ฉันยังเดินต่อได้ แล้วค่อยๆ ปล่อยใจไปตามความรู้สึกอยากทำความดี มันจะฝังลึก ไม่ใช่แค่หยอดเหรียญทำบุญหรือทำทานแล้วจบแค่นั้น แต่ค่อยๆ เริ่มที่ใจเรา เริ่มที่จะอยากให้ในทุกๆ รูปแบบ ให้คำปลอบโยน ให้รอยยิ้ม ให้เวลากับพ่อแม่ ให้พื้นที่ปลอดภัยกับใครสักคน มันค่อยๆ เปลี่ยนเรา จากคนธรรมดาให้กลายเป็นผู้มีใจใส จากคนใช้ชีวิตไปวันๆ ให้กลายเป็นผู้เดินทางทางจิตวิญญาณ และทุกครั้งที่ทำบุญ อย่าลืมอธิษฐาน อธิษฐานให้ใจเราเบา ใจเราสะอาด ใจเราไม่หวั่นไหว เพราะบุญที่ได้มีการอธิษฐาน คือบุญที่พาใจเราไปไกลกว่าที่เห็น มันไม่ใช่แค่เปลี่ยนชีวิตนี้ให้ดี แต่มันอาจพาเราไปถึงปลายทางของความหลุดพ้น